สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะมาชี้เป้ารถยนต์สวยๆนะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่าน โตโยต้า โดเรม่อนนะคะ เป็นรถบ้านแท้ใช้งานปกตินะคะ เจ้าของเดิมใช้งานในทุกวันเลยนะคะ ทุกท่านขับทางไกลได้สบายค่ะ ความร้อนปกตินะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 23,500 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่านมีบริการส่งด้วยนะคะ รถยนต์เครื่อง 1,300 ซีซี ใช้น้ำมันล้วนค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ระบบแอร์เย็นค่ะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ ทุกท่านมีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ นี่เป็นรูปโฉมของภายในนะคะ สภาพยังสวยเหมาะสำหรับการใช้งานอยู่นะคะ ทุกท่านเกียร์ธรรมดานะคะ สวยสะอาดค่ะ ภาษีพรบปี 63 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะล้อแม็กขอบ 15 ใหม่และยางปี 2018 ใช้งานกันยาวๆไปได้สบายๆค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันนะคะ เดิมบางค่ะ โดยรวมยังสวยสมบูรณ์ดีนะคะ 23,500 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่านสนใจติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ หากถูกใจยังไงแต่ไม่มีเวลาไปดูไปรับรถด้วยตนเองนะคะ เจ้าของมีบริการส่งจริงถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกท่าน เงื่อนไขนั้นสามารถติดต่อโทรคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ